โอ้โห ตัดไม้ไปใช้ครับ ไผ่ซางหม่น ยังแก่นนะครับ <laughs> กว่าจะคาดได้ ต้องใช้ ผมว่าต่อไปต้องได้ใช้เลื่อยเครื่องละ เลื่อยโซ่ครับ เบิ่ง อันนี้น่าจะเป็นหน้าสามอะครับ ใหญ่กว่าหน้าสามเลยกกมัน ก็ตามไปเลยครับ 3 นิ้วตรงมาก ขายท่อนละ 100 ยังเสียดายเลยครับ เก็บไว้ใช้ไม้ตัวเองครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวไปทำซุ้ม ทำแคร่ ทำสะพานหลายอย่างครับ ปีนี้ไม่ได้ขายนะครับ ไผ่ของเรา ไผ่ซางหม่น ปีนี้ไม่ได้ขายครับ ไม่ขายสักลำเลย เก็บไว้ครับ ถ้าขายก็เลือกขายเลยครับ ลำละ 100 เพราะว่าผมบ่ได้อยากขายนะครับ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าลำละ 100 เลย ถ้ามีใครถามซื้อเนี่ยผมขายลำละ 100 นะครับ นี่ 3 นิ้ว ขนาด 3 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมไปข้างล่าง เดี๋ยวผมไปมีตลับเมตร เดี๋ยวผมวัดรอบให้ดู น่าจะอยู่ประมาณ 3 นิ้ว ใหญ่กว่าแน่นอน ยาวนี่เกิน 10 เมตรแน่นอนครับ ผมรับประกันว่าเกิน 10 เมตร เพราะผมลองก้าวดูก่อนนะ มั่นใจว่าเกินแน่นอน เดี๋ยวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพราะว่าเขาไม่ได้เหลานะครับ แต่ถึงตรงนี้ประมาณ 7 เมตร นี่นะครับ ดูนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไป 7 เมตร แต่น่าจะมีเกิน 10 เพราะมันยาวขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินไปเบิ่งปลายมัน ปลายมันอยู่นี่ สูงครับ แต่ละลำมึง แต่ละลำนะ อันนี้ผมใส่โหมดแบบเลนกว้างนะ นี่ถ้าเราใส่โหมดเลนนี้ สูงลิบเลยครับ ดูครับ สูงเสียดฟ้า เกิน 10 เมตรแน่นอน รับประกันครับ ขายเมตรละ 10 บาทครับผม แข็งแรงครับ อันนี้ผมจะไปเฮ็ดเสาไฟ เสาไฟโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวผมก็เลยอยากโชว์นะครับ ว่าของผมมันลำใหญ่จริงๆครับ กำบ่หุ้มครับ ถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 2 นิ้วละเนี่ย อยู่ตรงนี้ 2 นิ้ว มันก็ไล่ไปฮอดใหญ่กว่า 3 นิ้วครับ กกมัน โอเคครับ ทำเสาซุ้มครับ สบายครับ นี่ เอาไว้ไปทำเสาซุ้มโดยเฉพาะเลย อันนี้ยังบ่สมบูรณ์นะครับ ปีหน้าน่าจะสมบูรณ์กว่านี้ เพราะผมจะต่อระบบน้ำให้เพิ่น โอเคครับผม เอามาอวดครับ